วันนี้นะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ไม่รู้นะ อากาศอึมครึมอึมครึมนะคะ แดดก็ไม่มีนะคะเพื่อนๆ เหมือนแบบว่าจะเปลี่ยนฤดูแล้วยังไงอย่างนั้นนะคะ เพื่อนๆค่ะอะเรื่องของธรรมชาตินะคะ เรื่องของอากาศนะคะ เราก็ไม่สามารถเนี่ยค่ะ ไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรได้หรอกค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เก่งก็จะมาสังเกตนะคะ น้องมะพร้าวของเก่งนะคะ ซึ่งดอกอะค่ะ ก็ได้ร่วงนะเพื่อนๆอะเนี่ยดอกของมะพร้าวอะค่ะ บางดอกอะค่ะ ก็ร่วงไปหมดแล้ว แล้วทีนี้ก็เหลือแต่ก้านชี้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ค่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เขาจะติดลูกยังไงนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ เนี่ยจั่นมะพร้าวอะค่ะ ที่เขาออกมา เพื่อนๆเห็นไหมไอ้ก้านที่มันชี้เด่เนี่ยพวกเนี้ยเก่งเรียกเกสรเนาะไม่รู้เขาเรียกกันว่าอะไรนะเพื่อนๆเรียกว่าอะไรบอกเก่งหน่อย เก่งไม่รู้หรอกเก่งเรียกเกสรเนี่ยมันร่วงลงมาอยู่ตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆ เนี่ยมันร่วงมาอยู่ตรงเนี้ยอะทีนี้นะคะ เราก็จะมาสังเกตกันนะคะ ว่าที่มันยังเหลืออยู่เนี่ยชิโดชิเดเนี่ยยังร่วงไม่หมดนะเนี่ยอย่างเงี้ยมันร่วงไปนะคะ แล้วก็เป็นก้านๆอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่รู้อะล้วนลูกอะมันจะอยู่ตรงไหนแล้วลูกมันจะติดยังไงนะคะ เราก็ไม่รู้กันหรอก เราก็มาเริ่มต้นนะคะ ดูสังเกตไปพร้อม ๆ กันนะคะ เพื่อนๆสำหรับ จั่นมะพร้าวนะคะ แล้วก็การออกดอกออกเกสรของเขาแบบนี้ค่ะ เราก็ จะมาดูกันเรื่อยๆนะคะ ว่าลักษณะค่ะ การติดผลของน้องมะพร้าวเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะคะ เพื่อนๆอ่ะติดตามดูไปด้วยกันพร้อม ๆ กันแล้วเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เกษตรนะคะคือการเรียนรู้นะคะ แล้วก็บอกได้เลยนะคะว่านอกจากเราสังเกตเนี่ยในเรื่องของมะพร้าวแล้ว เราก็ยังคงนะคะมาสังเกตต้นเมื่อกี้นี้นะคะเป็นมะพร้าวกะทินะคะ ส่วนต้นนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนี่ จั่นเริ่มแบบ ปริๆออกมาแล้วนะคะ อันนี้ต้นนี้นะคะนะเริ่มแตกๆอย่างนี้แล้วนะคะ ก็รอดูกันต่อไปว่าใช้ระยะกี่วันกว่าเขาจะแทงออกมาเป็น เกสรแบบนั้นอะในระหว่างที่เดินมาระหว่างทาง เราก็ยังคงแวะดูน้องมะปราง น้องมะปรางติดลูกเนี้ยสวยดีเนาะเพื่อนๆน่ารักดี นะคะ บางลูกก็ใหญ่นี่โอ้โหได้กลิ่นนะได้กลิ่นนะคะ ได้กลิ่นเลยอะ กลิ่นของมะปรางเนี่ยค่ะมะปรางนะนี่เป็นลูกอย่างนี้ น่ารักนะคะ น่ารักติดหลายลูกอยู่นะเพื่อนๆนะคะ ติดหลายลูกอยู่ มะปรางหวานนะคะ เพื่อนๆค่ะ ดู น่ารักนะน่ารักนะคะ อ่ะเราก็มานั่งนับวันกันนะคะ ว่ากี่วันนะคะ ผลเขาจะใหญ่แล้วก็พร้อมให้เราห่อได้ เนี่ยค่ะ การทำเกษตรนะคะ ต้องหมั่นมาเดินนะคะ ดูนะคะ เรียนรู้นะคะสำหรับการ เติบโตระยะนะคะของน้องอะค่ะ ของผลไม้แต่ละชนิดว่าเขาเนี่ยลักษณะเนี่ยการเติบโตแล้วการเจริญนะคะ แล้วการออกดอกออกผลกว่าจะห่อกว่าจะตัดและเก็บและเกี่ยวนะคะเพื่อนๆใช้ระยะเวลากี่วัน เราก็มาเรียนรู้นะคะ แล้วก็ศึกษากันไปพร้อม ๆ กันรวมถึงการให้อาหารด้วย อาหารรอบทรงพุ่มนะคะ อาหารทางใบนะคะ แล้วก็ในเรื่องของแมลงนะคะ ป้องกันแมงปากกัดและแมงปากดูดนะคะ เราก็ยังคงต้องดูแลเราให้กันทุก 7 วัน 10 วันนะคะ เพื่อนๆอ่ะนี่นะคะเขาเรียกว่าเกษตรนะคะ เป็นการที่ใช้ระยะเวลาว่างของเรานะคะ มาศึกษามาเรียนรู้พัฒนาต่อเนื่องอย่างสร้างสรรค์ วันนี้เก่งก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดรับชม และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กัน สวัสดีค่ะ